สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูบอยเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของงานปั้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ งานปั้นนะครับเป็นงานทัศนศิลป์ที่สนุกเพลิดเพลินนะครับ เพราะเราต้องใช้มือในการขยำบีบ ปะ คลึง และอาจใช้อุปกรณ์ตกแต่งให้ผลงานการปั้นของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนเคยลองปั้นกันไหมครับ นักเรียนลองนึกดูนะครับว่านักเรียนเคยใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรในการปั้นบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะ นักเรียนรู้จักไหมครับจากในรูป มีดินเหนียวนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ปั้นได้นะครับ ดินน้ำมันนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ แล้วก็กระดาษแช่น้ำผสมกาวลาเท็กซ์อันนี้ก็สามารถใช้ในการปั้นได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ครูจะมีวิธีการทำดินเหนียวนะครับ แล้วก็วิธีการทำกระดาษแช่น้ำผสมกาวให้นักเรียนดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลย
ลักษณะของดินเหนียวจะมีความควบแน่นและแข็ง บางก้อนก็มีชั้นดินสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ ขึ้นอยู่กับการตกตะกอนของอินทรีย์สารในดินค่ะ อาจจะมีเศษหิน ทราย หรือว่าใบไม้ปะปนมาบ้างค่ะ ขั้นตอนที่ 1 บดดินค่ะ เราจะนำดินเหนียวที่ตากแห้งแล้ว มาทุบบดให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ร่อนดินค่ะ เราจะนำดินที่บดมาร่อนด้วยตะแกรงเพื่อให้ได้เนื้อดินผงที่ละเอียดปราศจากเศษหินและใบไม้เจือปนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นวดดินค่ะ เราจะนำดินผงละเอียดมานวดกับน้ำค่ะ ค่อยๆเทน้ำลงไปและนวดให้ดินเข้ากันจนเนียนนุ่มค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เก็บดินค่ะ เราจะนำดินที่นวดสำเร็จแล้ว ห่อหมักไว้ด้วยพลาสติกค่ะ เพื่อพร้อมสำหรับการนำไปปั้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การทำดินเหนียวสำหรับปั้น
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำนะคะ กระดาษหรือเศษกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วนะคะนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ ฉีกลงไปเลยนะ ใส่กระมังเล็กๆแบบนี้นะคะ และเทน้ำตามลงไปนะคะ เมื่อได้แล้วก็แช่กระดาษไว้นะคะ ให้เขา อ่อนตัวลงนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ กระดาษที่ถูกแช่น้ำก็จะเปื่อยแบบนี้เลยนะ ให้เด็กๆนะคะ ฉีกฉีกแบบนี้นะคะ ให้เป็น เนื้อเดียวกันนะคะ ฉีกให้ละเอียดเลยนะ ขยำขยำนะคะ นวดให้เข้ากันแบบนี้นะ บิดน้ำออกนะคะ เมื่อเขาเปื่อยแบบนี้นะ บิดน้ำออกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ มาฉีกอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ เพื่อที่เนื้อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เข้าๆกันนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ เราจะเทกาวลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ค่อยๆนะคะ เทลงไปนะคะ ระวังหกด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้ว ผสมนะคะ ขยำให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ ขยำขยำนะคะ นวดนวด ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นวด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 นะคะ จนนะคะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นวดไปเลยนะคะ ปั้นให้เป็นลูกนะคะ ให้เสร็จแล้วนะคะสำหรับนะคะ ดิน จากกระดาษแช่น้ำผสมกาวนั่นเองนะคะ เราก็จะมานวดนวดนวดเก็บไว้ในกล่องนะคะ เตรียมกล่องเล็กๆไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเรานะคะได้ ดินจากเยื่อกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บดินกันด้วยการนำไปใส่ในกล่องนะคะ ดินที่เหลือนะคะ เดี๋ยวครูจะนำมาผสมสีแล้วเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราใช้สีผสมอาหารนะ ในการผสมสี ลงไปนะคะ แบบนี้เลยนะ วิธีเก็บก็เก็บเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาเก็บไว้นะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับวิธีการทำดินเหนียว แล้วก็กระดาษแช่น้ำผสมกาวลาเท็กซ์นะครับ นักเรียนสามารถนำไปทำทดลองทำกันเองได้ที่บ้านนะครับ และสำหรับงานในวันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนสำรวจสิ่งที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนะครับ ว่าสิ่งไหนสามารถนำมาทำเป็นงานปั้นได้นะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปคู่กับสิ่งนั้นส่งมาให้ครูนะครับ งานของเราก็มีแค่นี้เองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ